ทอดมันเจ้านี้ อันนี้แกงเนื้อ ปลาดุกหน่อไม้ปลาเก๋า นะคะ
เดี๋ยวเอาข้าวราดด้วยค่ะ
แกงเนื้อปลาดุกหน่อไม้ข้าวราดสองที่เลยพี่ ปลาเก๋ายายตักน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำพริกก่อน เอาปลาหมึกตัวหนึ่ง ครับ
น้ำ
เอาปลาหมึกตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะปลาหมึกปลาอะไรคะ
กับกับสตอสตอไม่ต้องเอาน้ำเอาแห้งๆค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะได้
ไม่ต้องกุ้งก็ได้
ปลาหมึกไม่ต้องกุ้งใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเป็นเก้าสิบบาทอันนี้
อันนี้เก้าสิบนะ
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้เก้าสิบ นะคะ ใส่ถุงช้อนด้วยนั่นไป อันนี้เจ้านี้ มะมะหน่อไม้ปลาเก๋า แล้วบางกินอะไรอ่ะ กะเพราเนื้อนะ จะไปทันทำงานไหมเนี่ยและอีกที่หนึ่งเอาอะไร กะเพราเนื้อ นะคะ กระเพาะสองแล้วก็
ไก่ซอสถุงหนึ่งค่ะ
ไก่ซอสหนึ่งถุงกระเพาะสองที่นะคะ
แล้วกระเป๋าถุงหนึ่งค่ะ
ก็เปล่าสิบบาท แกงเนื้อกระเพาะปลาด้วยนะยาย
ไม่กระเพาะปลาไม่เอาเอาเนื้อเอาแกงเลือดสอง
ค่ะ ค่ะ
กระเพาะปลาไม่เอา
กระเพาะปลาเจ้าเนี้ยของพี่ลี น้ำบางกินอะไรอ่ะ พี่ลีค่ะ พี่ลีเดินไปหลังหลังน้ำปลาเลย พี่มีแกงเนื้ออย่างเดียวใช่ไหมคะค่ะ เดินไปนู่นเลยพี่เดี๋ยวฉันใส่ให้ แกงเนื้อสองครบ พี่ตักข้าวสิบบาท มามีอะไรคะอ้าว เอาอะไร ราดข้าวแกะกระเพาะปลา
อันนี้เขียวหวานอะไรครับ
เขียวหวานเป็นเนื้อถ้ากินเนื้ออร่อย
อ่ะแล้วก็เขียวหวาน
อ่าตะกอน อันนี้ยายติ๋มขอมาแปดสิบแค่นั้นนะอย่าได้เกิน
แล้วก็กุ้งผัดผงกะหรี่ด้วยครับ
กุ้งกะหรี่ถุงหนึ่ง แกงถุงหนึ่ง อร่อย ผัดพริกขิงถุงน้าปาน น้าปานผัดพริกขิงถุงของน้าผู้ชาย กุ้งสามตัว ไปนู่นเลยนะ ขาย
กระเพาะปลาด้วยนะครับ
ได้ได้เดี๋ยวติ๋มสั่งให้ กุ้งสามตัวกระเพาะปลาหนึ่งที่ พี่มีอะไร
น้
มีมัสมั่นแปดสิบบาท
สามตัวสองร้อย
มีมัสมั่นแปดสิบบาท ปลาเก๋าหรือปลาอะไรคะ
ปลาเก๋าเปล่าอ่าปลาเก๋า
มีปลาเก๋า
ปลาเก๋า
ปลาเก๋ากับปลาจาระเม็ดดำ
เอาปลาเก๋าเอาปลาเก๋า
เอาปลาเก๋านะย่าน่ะย่าขอปลาเก๋าตัวหนึ่ง
ำปลาเก๋านี่มีน้ำจิ้มไหม
มีค่ะมีตัวละร้อยค่ะ
ค่ะ
แกงเนื้อ แกงเนื้อ
ปลาดุกแล้วก็ปลา
ปลาดุก แล้วก็กุ้งไทยปลาเก๋าตัว
เก๋าตัว เพราะปลากี่ที่
ขอปลาที่เดียว
เพราะปลาที่เดียวห้าสิบบาท ค่ะ